เออใจเย็นไอ้สัตว์เอ้ยแทงว่าโอ้ย เออมีของเก่งโอ้ยสัตว์เล่นหัวเล่นหัว เล่นน้ำเพี้ยอะไรโอ้ยแทงไม่ตายอีก ไอ้สัตว์ โนเลือดดิวะ ขี้กาว่า ไม่โนเลือดอ่ะ สัตว์ไม่เป็นไรก็แทงไม่ตายเด้ ดูดูดูอย่างนี้นะกูแทงโอ้ยนางอีกเอ้ยพี่ทองก็ตายใส่ควาย อ้าวอ้าวอ้าว บอกแล้วเขาน่ะแทงไม่ตายหรอกเอ้ยใจเย็นนะ เราเพื่อนกันได้ โอ้ยสัตว์ โอ้ยสัตว์เอ้ยเล่นหัวคิดว่าเก่ง เล่นหัวเขาเหรอดอกอะ คิดว่าตัวเองแน่แน่นอน แน่นอนอ๋ออีดอกอะ เอ้ยเอ้ยสัตว์ต้องรังแกคนไม่มีทางสู้โจ๊ะเอ้ยแทงพวกอีกสัตว์เอ้ย Help me please อ้าว โอ้ ไม่น่าจะแทงใครไม่ตาย เฮ้ยใจเย็นดิชุดแต่งงานอ่ะ ควายว่ะสัตว์ ใครฆ่าสัตว์กูจะฆ่าเลย อ้าว นะครับ การเล่น xshot ก็ไม่ไม่ได้ครับมันจะไปโปรเสริมเกียร์มา แต่คนไกลอย่างเราไม่มีทางซื้อ เราอ้าว ที่มันตีหัวกูไม่ใช่ เราไม่มีทางสู้ครับ แค่เลือดทั้งมีดกลับไปฆ่าเขาไม่ตาย แค่เลือดตีมีน้อยเกินไป แล้วก็แทงเขาไม่ตาย ครับอย่างเช่นคนที่ใส่เสียงแบบนั้น เราก็จะแทงเขาไม่ตาย เพราะเขาโหดไอ้สัตว์นั่งทำเฮียอะไรสบายโอ้ยแหลก แหลกจังวะ เอ้ยเธอ อันเน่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  มีเสียงพัดลมเข้า ขอโทษด้วยนะครับ เอ้ยไอสัตว์เอ้ยกูทำเฮียอะไรมึง สัตว์ โอ้ยแล้วมันแหลกจังวะใครเธอพูดที่ไหนวะ โอ้ยแหลกแหลกแหลกใจเย็นดิไอ้สัตว์กูฆ่าพ่อกัน โอ้ยหัวแตกโอ้ยโดนลอยโอ้ย โอ้ยลุมลุมเอ้ยลุมกูกูกากาก เอ้ยเจอคู่ที่เหมาะสมแล้ว โจะโอ้ยอ้าว มือหลวงไปโดนใครครับเนี่ย โอ้โหนะโอ้โหนะ ของไม่มีพี่ก็โหดได้นะน้องนะ โอ้ยจะได้ปีทอง ชุดงู เทพทูนั้นผมไม่มีนะครับ เอ้ยอิสระอย่าฆ่ากู อ้าวนั่งอีก สัตว์ทับลากก็ไม่มีทางสู้มึงไอ้สัตว์มึงเนอะนะ สัตว์ ไอ้เฮียเนี่ยปั๊มผู้หญิงปั๊มผู้หญิงปั๊มผู้หญิง อีดองเคยเล่นหัวกูเอ๊ะ กูจะถามไปที่สามมา กูไปฆ่าพ่อมันตายเหรอ มันมาฆ่ากูน่ะมีเสียงบอลลมพ่อขอโทษนะครับ ใครใครใครอ้าว นี่ไงไอ้ที่สามน่ะ ผมไปฆ่าไอ้สัตว์ได้บอกกับเฮียอะไร อีดอกไหนเสือกกับพ่อง กูโหดนะเว้ย กูนั่งอีกกูอีกะลี กูนึกว่าจะแน่แต่ ไอ้โพงไอ้สัส ใครคิดจะลอยกู เฮ้ยศูนย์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 แปดกู อืมครับของคนไม่มีของเอาอย่างนี้ครับ คนไม่มีของเขาก็จะตาย ไอ้เหี้ยเนี่ยฆ่าพ่องตายไง เห็นประตูกูกากกูไก่ มึงก็ดันจะมาฆ่ากูมานั่งเลยกูอีอีดอกเนี่ยโตเด เรานั่งอีกแล้วโอ้ยนั่งกับโพ เสิร์ช กูอยากจะจัดคลิปเหลือเกินให้กูสกอร์โทษไอ้สัตว์ใกล้กากว่าแต่งานปักแค่เนี้ย ไม่น้ำยาแค่นี้ไม่ทองอ่ะ สัตว์นี่เหมือนกันไม่ทองอ่ะ ไม่ทองไม่เจริญไม่ทองไม่เจริญ ไอ้เชี่ยเนี่ยตามมาหาพ่อ โอ้ยใจเย็นครับพี่ แน่ไม่ทองไม่เจริญหรอก ไอ้ว่าไงจ๊ะเราเป็นเพื่อนกันได้นะ เอ้ยเพื่อนกันได้สัตว์ เมื่อ โจเอ้ยลุงกูอีกแล้ว ทิ้งไม่ตะเพี้ยเลยสัตว์ เดิน ถอยหลังไอ้ลอยมันลอยมันบอกให้ลอยมันไอ้สัตว์มึงมาฆ่ากูทำไม หรอกครับคนไม่มีของก็ไม่มีทางสู้ก็ได้หรอก ของบอกวิ่งเราก็ไม่มีอะไรเราก็ไม่มี นะครับ บอกนะครับมีคนด่าคนตีนะครับ โอ้ยครับคนน่าสงสาร ผม สัตว์โอ้ยตั้งอีกเอ้ยสัตว์ แม่ง ไอ้ สัตว์นี่ก็นั่งอีกแล้วนั่งกับโพ่ง บอกเลยผมนั่งนะผมนั่งได้โหดจริงนะ ไอ้สัตว์นี่หว่าเอ้ยมีนี่มาช้า ทำเฮียอะไรกูไม่ได้ควายกากว่ะ เอามามามาผมช่วยผมช่วย ผมคือสุภาพบุรุษอ้าวซ่าน มามา โอ้ยกากไม่ทองอ่ะ โอ้ยทำเล่นหัวไอ้สัส เห็นว่ามีดกูกวางแล้วทำเล่นหัว นี่บอกแล้ว ของไม่มีคนเขาเขาจะปักดูถูกเราครับ นี่ครับไอ้เฮียอย่างไอ้เฮียนี่เนี่ย ฆ่าแต่กูกูไปฆ่าพ่อไงแต่สี่มาปัดพองไอ้ สงสัยผมไปเอาเอาเอาเมีย สัตว์เอ้ยมีทองบอกแล้ว เนี่ยนั่นดูครับ แทงไม่ตายด้วยครับ แหมบอกแล้วของขึ้น ของพี่ขึ้นแล้ว อีดอกกูเห็นนะมึงไงทำเฮียอะไร ทำท่ากูเดินไป อันแน่นแน่นโอ้แทงไม่ตายโคตรเก่งโคตรเก่งโอ้ตบมือให้เขาครับ เขาแทงไม่ตายเฮ้ยใจเย็นดิ สัตว์นี่เฮ้ย ผมเลยโอ้ยมีดแมวเอ้ยอีดอกนะผู้ไม่มีทางสู้เด้ บอกเลยมีทองมันกาครับ ครับเขาคิดเล่นหัวเรา เอ้าสัตว์ทำมันเก่งสัตว์เอ้ย เก่งเอามึงอ่ะ นี่นะครับ ไอ้ที่หนึ่งมันมีอะไรกับผมครับ ผมไปฆ่าพ่อมันตายเลยไงครับภาพกระตุกเลยก็ ซอรี่ ไอ้เหี้ยเนี่ย วอนซะแล้ว ลูกโค้งเลย ทำไมคอมดูแหลกวะ ตกหน่อยแรกๆกระโทษกัน โอ้ยเนี่ยไอเนี่ยผมไปฆ่าพ่อมันตายกันครับ ดูดิ ทำร้ายก็ไม่มีทางสู้อีกแล้ว แต่ของผมไม่กระตุกอะ แหลกๆอ่ะ ผมชนะได้นะเว้ยใจหนึ่งอ่ะ ไอ้ขี้หมูขี้หมา ทำอะไรผมไม่ได้หรอก แต่ไอ้แหลกน่ะตอนถ่ายไปกูเก่งวะ เออ เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยกูไปฆ่าพ่อหน่อยสัส อ๋อ โอ้ยทำเป็นเก่งไอ้ลูกหลี ทำเป็นมาดขึม ควายกากกากจะ ไม่อยากจะพูดโม้มึงเลย โอ้ยตายแต่ไปเก็บมีดแล้วเจ้าของเอามาฆ่าคืนแล้วเนี่ย อีดอกเนี่ยหมั่นไส้มาร้อยพันปีแล้วอีดอก บอกเลยกูกูนั่งมึง ไม่มีใครชนะกูได้ แม้จะจอซีนางก็ชนะกูเลย โอ้โทษโทษครับโทษครับ จอซีหน่อยไอ้ ข้าเกลียดไอ้เหี้ยหน้ามากเลยน่ะ มึงกูไปฆ่าพ่อมึงไงไอ้สัส กูนี่หัวร้อนไปหมดแล้วนะมึง เอ้ยน้องสาวพี่ช่วยไหมจ๊ะ ช่วยไปโยมบาลก่อนน้องอ่ะ ไอ้เฮียนี่อะไรอ่ะ โอ้ยพี่ทองบอกแล้วไอ้สัตว์เป็นกาก เอ้ย แม่ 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 อะไรสัตว์ ไอ้เฮีย สมนายสัตว์ กูโหดไงสัตว์ อีดอกเอ้ย ที่อะไรสัตว์เอ้ย กีแฟมด่ากูอ่ะ สัตว์เอ้ยยิงข้า ไอ้สัตว์ อ้าวไอ้สัตว์ ผมพ่อผมแม่ไงนะ กูไม่เอาตัวจริงกูมาเฉยนะมึง อ้าวสัตว์นี่บอลบอลตายอ้าวแทงสาวแทงสาว แทงสาวทำลายไม่บิวก็ตักสู้ พี่เคลียร์ให้เองน้อง อ้าว ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงนี่หว่าไอ้สัสนะ ไอ้โย โอ้ยไปท้องก็โดนเลย อ้าวสัตว์แรกคิดไรกูเหรอ เนี่ยผมอยากรู้มากเลยไอ้ตัวเมื่อกี้น่ะ เออคือมันมาฆ่ากูทำเหี้ยอะไร กูไปฆ่าพ่อมันตายไงวะ เออคือผมไม่ฆ่าพ่อมันตายเหรอ นะครับ ฝากประจานก็ด้วย ผมไปฆ่าพ่อเขาเหรอ ทำไมเขาฆ่าแต่ผมยัง ผมนี่เสียใจหมดแล้วนะ น้ำตาแทบไหลแต่ได้เก็บมีดเขาแล้วทำใหญ่ เด็กเวนเนี่ยเด็กเวนเนี่ยเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้ตัวดีเลยเนี่ยอยู่ดีๆแม่งเดินมาตุยกูเอาเอาเบะเลยมึงอ่ะ ปั้มกู เห็นงี้ผมก็เป็นผู้หญิงนะนี่ เอาไว้ เป็นการที่เปลี่ยนแปลงมายาก ตอนนี้เอา เอามา เดี๋ยวกูเคลียร์ให้ สัตว์เอ้ยสัตว์ ไอ้สัตว์ไปสู้ เอ้ยหมาหมูหมาหมู คนละตัวน่ะกูสู้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเด็กฆ่าบ้องตายไง ไอ้เพื่อน เราเป็นเพื่อนกันได้นะแต่นายอยากต้องการ คิดพี่เรียนคิดพี่เรียน สัตว์กูตบหญิงให้ดู มามามาอีไหนคิดว่าเป็นผู้หญิงอ่ะ มานี่เด้ ทำเฮียอะไร สัตว์ ตบหญิง เฮ้ยสัตว์เอ้ยกูขับอองนะเฮ้ย ใจเย็นดี หลังมึงอ่ะหลังมึงอ่ะ สัตว์มึงก็ไม่ต้องเข้าไงเฮีย ทำมันใหญ่สัตว์เลือดเยอะทำมันเก่งสัตว์ มีของแล้วทำมันใหญ่ กูตัวไก่กูไม่เล่นได้เฉยน้องมึง ทำมันเก่งเลยสัตว์ คำพูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่พูดผิดแล้วมึง มันถอดของโอ้ยกับเมย์ไม่มีวัฒนะเอา จริงๆนะไอ้สัตว์กูไปฆ่าพ่อมึงได้ไงคนคนคนเนี่ยเออ คือกูไปฆ่าพ่อมึงตายเหรอ มึงถึงไม่ต้องมาฆ่ากูล้างแค้นโอ้ยกระตุกอยู่แล้วโอ้ยสัตว์เอ้ยบอกว่าจะกระตุกไงไอ้เหี้ยนี่มึงเลือดร้อยอะไรกันไอ้สัตว์ โอ้ยกระตุกกระตุก เจ็บแป๊บเจ็บแป๊บใครกระตุกใครกระตุก มันก็ไม่หายกูเก่าโอ้ยแหลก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  มึงย่อสิกูได้เลยไอ้สัตว์ โอ้ยมาพ่อจัดภาพกูแล้วนะ ไอ้แล้วมันก็ได้แล้ววะ ไอ้สัตว์กูช่วยมึงนะน่ะ ฆ่าแม่งไอ้สัตว์เดี๋ยวฆ่าแม่งให้เลย ทิ้งเอา ดูครับ มาใหม่ไอ้สัตว์ไอ้อีดอกเพิ่งเสือก ใหม่ได้คิดว่ามึงเก๋าเหรอ ใครวะ เฮ้ยรัดเกมดีกว่า เก็บห้องไอ้สัตว์เอ้ย อีดอกเนี่ย เมียมึงตายแล้วไอ้สัตว์ ไปพ่องไอ้สัตว์อ่า สัตว์ว่าเด็กกลัวมึงเหรอ ฆ่ากูเหรอ ใจเหรอสัตว์ ใจก็กูเองดูครับ คนมีของครับดูดูกูกูไม่มีของอย่าพ่อแต่กูแต่งงานแล้วเหรอ ดูเมียครับ เออเมียเขาฆ่าผมได้ครับผัวฆ่าไม่ได้หรอก ผัวผัวชื่ออะไรได้ไงผัวมันเอาไม่ใช่ ขึ้นไปดิสัส ไอ้เชี่ยมึงเชี่ยอะไรกู ผมไม่เข้าใจครับที่หนึ่งเขาจะอะไรกับผมเหรอเออผมไม่ฆ่าพ่อก็ตายหรอก ถึงเขาจะดูผมไม่ดูเขานะ ก็ถือว่าผมว่าเขาแล้วกัน ไอ้สัส มันกัดการมันก็ตายเด็สัส <laughs> สัตว์ เออ เอ้ยอยาอ้าวเว้ยได้ลูกหลี เอากูด่าเข้าไปเนี่ย เฮ้ยกูโดนคอมเมนต์เนี่ยเฮ้ย ขอฟรีหน่อยดี นั่งอีกแล้วลูกตุ๊ด เอาว่าคนที่นั่งแบบนี้ครับเขาเรียกว่าลูกตุ๊ด ดูอย่างผมนี่ผมไม่เคยนั่งมาสักรอบเลยนะ เฮ้ยเราเพิ่งกันได้เนี่ยเธอเราเพิ่งกันได้เนี่ยกูไม่เคยขาบของไอ้สัส คิดว่ามีมีทองหรือเจ๋งอีดอก มึงมึงมีมีทองได้เจ๋งเหรอ โจ <laughs> ไปแล้ว บอลเล่บอล <laughs> โอ้ยเบียร์มึงนี่สัตว์ดื้อด้านเหลือเกินเนี่ย เฮ้ยโดนตบอ่ะโดนตบ โอ้ยจัดจานแล้วกันดูสกอนดูสกอนของนะผมไม่มีของนะผมไม่มีของดูดูดูได้ดูได้ นี่ผมยังที่สามเลยไม่มีของเนี่ย น่น่น่ให้ดูให้ดูให้ดูเลยให้ดูเลย เนี่ยไม่มีอะไรมีแค่เกาะ มีดก็มีมีดนี่ถุงมือของก็แจกนะ เราบอกนี่ว่าไข่ดอกมังดอกไม้ชุดชิบ แล้วไม่มีเลยมีกระโซ เสกระโซพูดเผ็ดแผลพูดเผ็ดพูดใหม่ละเปล่า ไหนเฮีย อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่วยกันนะครับ